สวัสดีค่ะ โอ้ฉันปวดหลัง กลับเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะรับบทเป็นลูกสะใภ้ ก็จะมารับประทานอาหาร วันนี้เรามีข้าวเหนียวนะคะมีกล่องข้าวน้อยข้าวแม่ของเรา นี่นะคะ นี่คือข้าวเหนียวของเรา ใส่ภาชนะที่เป็นกล่องข้าวที่ซื้อมาจากจตุจักรนะคะ วันนี้เรามีแจ่วนะคะ มีแกงไก่ฟักเมื่อหลายวันก่อน แล้วก็มีปลากระป๋อง อันนี้คือปลากระป๋องของเรานะคะ โลกของการดัดจริต เราจะบีบมะนาวใส่นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแจ่วเป็นน้ำพริกเผา แล้วก็มีผักเหี่ยวๆเป็นผักคอสของเรา ซึ่งมาดูไม่ออกแล้วว่าเป็นผักคอส โอ๊ย นั่งพับเพียบนี่ทรมานมาก มือจะสกปรกไปด้วยสีนะคะ เนื่องจากเพ้นกระเป๋า อร่อย มีกิฟต์เซ็ตขนมสแน็คแจ็คด้วยนะคะ ส้มมาก โอ๊ยปวดหลัง ปวดหลังมากเลย ตัวยาวนะคะ แล้วก็มานั่งพับเพียบมันก็จะไม่ใช่ ผึ่งข้าวก่อน กินข้าวจ้ำแจ่วต้องกินข้าวคำเล็กๆนะคะ เพราะว่า กินข้าวบ้านผัว เชิญค่ะ เรียนเชิญรับประทานอาหารเย็น เป็นอาหารเย็นแบบฟิวชั่นนะคะ แล้วก็มีน้ำ เป็นแก้วสีชมพูจากอีเกียชอบมาก แต่ตอนนี้ฉันปวดหลังมากเหลือเกิน ฉันว่าปลากระป๋องต้องใส่พริกป่น เนื่องจาก ให้พัดลมพัดไปก่อน อุ๊ย เยอะจัง ต้องคุย ต้องจ้ำนะคะ ห้ามคุย เดี๋ยวแม่ผัวมองแรง เป็นสำหรับอาหารสำหรับอยู่2คนนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่คนเดียวก็คงไม่มีใครกินอาหารแบบเวอร์แบบนี้ ต้องกินแบบ ดัดจริต eating ทรมานมากเลยนะคะเข้าบ้านวันแรก ปลากระป๋องถ้ากินไม่หมดเราก็ต้องเก็บไว้ทานวันพรุ่งนี้ต่อ โอ้ยทรมานทีเดียว ทุกอย่างต้องจำลองนะคะ จำลองเหมือนแบบกินข้าวที่บ้าน มันจะได้มีความรู้สึกนึกถึงบ้านเพราะว่าเราอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นโมเมนต์ในการรับประทานอาหารของเราส่วนมากก็จะเป็นการรับประทานอาหารแบบคนเมือง การรับประทานอาหารแบบ มนุษย์เงินเดือนหรือทานแบบเร่งรีบนะคะ บางครั้งก็จะมีแค่ มีข้าว กล่อง หรือไม่ก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือเป็นอาหารที่ง่ายก็รวดเร็วนะคะ แต่พอนานๆไปมันก็รู้สึกเบื่อๆมันก็ต้องหาอะไรที่แบบเป็นการสร้าง inspiration หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ คือที่เราทำอย่างเนี้ยมันเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงทำให้เรามีชีวิตชีวามากขึ้น หลังจากที่เราต้องเจอกับเรื่องราวอะไรก็ไม่รู้ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นความเหน็ดเหนื่อย แรงเสียดทานแรงกดดันความสุขต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น พอมาสู่ห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะอุ๊ย มันก็ต้องอยู่คนเดียว และพออยู่คนเดียวปุ๊บเราก็ต้องทำแบบเนี้ย ให้มันรู้สึกมีความสุข และมันก็มีความสุขจริงๆนะคะ อันนี้คือมันไม่ได้เฟก แต่ที่เฟกคือนั่งพับเพียบนี่คือตอแหล แต่ก็อยู่ในช่วงของการจินตนาการนะคะ ว่านั่งรับประทานอาหารบนเรือนของสามี ก็จะมีความ กินข้าวคำเล็กคำน้อยดัดจริต eating นี่ค่ะมันเหมือนเป็นอาหารของครอบครัวเลยนะคะ จะต้องมีผัก มีแจ่ว มีของแห้ง มีน้ำแกง เป็นสำรับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องคิด แล้วก็ไตร่ตรอง แล้วก็ต้องรอบคอบเวลาที่จะทำอาหารให้สามีนะคะสมมติวันนี้รับประทานอาหารกับสามี อาหารของสามีเราเขาอาจจะไม่ชอบ แต่เราต้องทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ขึ้น อันนี้มันก็น่าจะมีประโยชน์กับเขา และเขาก็ต้องกินน้ำแกงเขาต้องซดน้ำ เพราะเดี๋ยวข้าวติดคอเขาตาย ต้องมีผักแล้วก็น้ำพริก เป็นสำรับแบบ สมบูรณ์แบบ อาจจะไม่ได้เป็นอาหารที่เลิศเลอมาก แต่มันก็จะเป็นมื้ออาหารที่มีความสุขที่สุด เราต้องใช้มือโต่งนะคะ โต่งหรือว่ารอง เพราะเราไม่ได้เอาถ้วยใบเล็กมา เราเลยต้องใช้มือ เหี่ยวแล้วไม่กิน ดูผักฝรั่งของฉัน ตอนนี้แม่ผัวอิ่มแล้วนะคะ เราก็ต้องกินแบบมูมามเล็กน้อย มีความเป็นตัวของตัวเอง เวลาที่เป็นคนตัวยาวเนี่ย เราต้องนั่งพับตัวเนี่ยมันเหนื่อย มากๆเลยนะคะ แต่มันเป็นการทดสอบความอดทน พอแม่ผัวอิ่มเราก็เริ่มกินข้าวคำใหญ่ขึ้น เริ่มกินเสียงดัง เริ่มซดแบบ <laughs> อันนี้คือกินแบบไม่มีแม่ผัวแล้วนะคะ บริบทมันก็จะเปลี่ยน ถ้านั่งมันก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ ข้าวติดมือ เพราะว่าข้าวเหนียวเอาข้าวไปอุ่น ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินผักเลย แล้วก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถนั่งแบบนี้ เปลี่ยนท่านั่ง แกงจืดก็จืดจืดจืดสมชื่อนะคะ มีต่อนไก่ด้วย อันนี้คือกินข้าวเวอร์ชันแบบแม่ผัวไม่อยู่แล้ว ใส่ในถ้วยแจ่วนี่แหละ อ้าวฝนตก ฉันซักผ้าไว้นะเนี่ย สวัสดีค่ะ เรียนเชิญรับประทานอาหารเย็นนะคะ วันนี้เรากินอาหารเย็นแบบ reference จากต่างจังหวัด แล้วเราก็มี reference ว่าเรากินข้าวบ้านผัว ก็ต้องกินข้าวคำเล็กนั่งพับเพียบ เดี๋ยวแม่ย่าว่า เดี๋ยวขอไล่ออกจากเรือน ทรมานก็ต้องทนนะคะ เพราะว่ากว่าจะเข้าบ้านผัวได้ไม่ใช่เรื่องง่าย กินข้าวก็ต้องกินคำเล็ก จะกินคำใหญ่มากก็ต้องให้เหลือเศษ1/4เศษ1/8 เนื้อสัตว์ก็จะแทะไม่ได้ แต่ถ้าแม่ผัวไม่อยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ๊ย อันนี้คือแม่ผัวไปนอนแล้ว โอ๊ยอิ่ม กินติบข้าวก่อน กระติบข้าวน้อยน่ารักสำหรับอยู่คนเดียว พอกินข้าวอิ่มแล้วต้องยกมือไหว้ข้าว สาธุ อิ่มแล้วขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มันก็จะเคลื่อนตัวยากอ้อย